งวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลย5383เนาะแต่ว่าแม่หมูบ่ได้มาทายน้ำหมูเนาะค่ะ
บ่ได้มาติ
<laughs> เลยมา ค่ะบ่ได้มาน้ำหมู งวดนี้มาทายใหม่เนาะค่ะ
แต่ว่าเฮ็ดแล้วแล้วก็มาคำนวณใหม่ก็ จำจี้ใส่ตัวเก่าหมุนเบิด
ค่ะ
อืม
สูตรคำนวณเนาะค่ะปู
อืม อืมงวด
โอ้นี่บ่ค่ะ
เอองวดนี้ อันนี้มันเลขดับเด้ตัวเทิง
โอ้ตัวเทิงเป็นเลขดับแม่นบ่ค่ะ
แม่น ดับคู่
53 44 62 71 80 99 24 13 19 02 78 69 57 46 94 94 05 27 38 61เป็นเลขดับแม่นบ่คะเนี่ย
แม่น
โอ้ค่ะ
ดับทั้งล่างทั้งบน
ดับทั้งล่างทั้งบน
นะ
บาดหนูคือมัก24คือสิไปดับเนาะบาดเนี่ย
จากแล้วดับก็ซื้อไว้ก็ได้
โอ้ค่ะ
<laughs> มันบ่แม่นเลขกัน
ค่ะมันเป็นเลขกันเนาะค่ะจะเป็นเลขดับซื่อๆเนาะค่ะ อืม บัดนี้ เลขบนบ่คะเนี่ย
เพราะว่าเฮ็ดเป็นบนตัว ว่าเด่นเก้า
โอ้งวดนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืม
เลขเด่นเก้ามันก็เลยมาใส่39กับ59หั่นล่ะ
อ้ายงวดนี้บ่ค่ะ
อืม
ป๊าดโธ่ งามเนาะค่ะเลขแหม แต่ว่าเป็นเลขดับหมดแหมค่ะ
เออ
ค่ะมันเป็นเลขดับ
เลขกันเขา เจ้ามือเขาก็โทรมาบอกบ่รับเลย
ค่ะ อืม ปู่งวดนี้ปู่เฮ็ดแค่สามคู่นี่บ่ค่ะ
อืม
39 59 69นี่บ่ค่ะ
นี่เด้นี่เลขล่าง
เลขล่างก็418 418บ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ
118มันบ่น่าสิมานำกันดอก
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเลขตัดบ่ได้ก็เลยเขียนใส่นำ
ค่ะ ค่ะ มันตัดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น เพราะว่าเก้านี่มันมาหลักหน่วยเดี๋ยวนี้
เก้าแม่นบ่ค่ะ
อืม
อืม
เก้ามาหลักหน่วย
เก้ามาหลักหน่วยติค่ะ ค่ะ ปู่
มัน
เจ็ดนี่คือสิบ่มาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ คิดว่ามาบ่
มาได้แค่หลักร้อย
มาได้แค่หลักร้อยแม่นบ่ค่ะ
แม่นเจ็ดแค่หลักร้อย
ค่ะ อืม
อืมมันเลขบนมันสิติดตัวนี้เด้อนี่
ติดหารบ่ค่ะ
5 5 7 6นี่คือสิบ่มีแล้ว
ค่ะ ตัดออก
ตัดออก
ค่ะ
มันก็สิเหลือ ตัวนี้เลข <coughs>
ค่ะ
9 8มาหนึ่งตัว
ค่ะ
มาหนึ่งตัว หลักสิบ 3
ตายแล้วบ่
5 หลักสิบ35หน่วย ส9หลักสิบให้ไปจับใส่เอาก็ได้เด้อ
ครับ
บ่ต้องนั่น
หลักสิบของงวดนี้บ่ครับผม
แม่นหลักสิบของงวดนี้มี358
ครับหลักสิบมี358
แม่น
10
ครับ
อันนี้หลักหน่วยนี่ของครูบาเฮ็ดได้มันได้9ตัวเดียว
ครับหลักหน่วยคู่บาให้เก้าตัวเดียว ก็จะจับหลักสิบใส่หลักหน่วยเนาะครับผม
แม่นแต่ว่า8 9นี่มันบ่มานำกันดอก แต่ว่า <coughs> ไปหาตัวอื่นใส่เอา8
ครับ และเลขสี่ตัวที่อยู่ด้านหน้าแหละครับผม8957นี่คือเลขหยังครับผม
อันนี้เลขติดบน
เลขติดบน
อ๋อ
ครับ
แม่
ค่ะ
เลขติดบนตรงนี้สี่ตัวนี้เนาะครับผม
แม่น
8957
ถ้า9มา8บ่มา
คือบ่มานำกัน8กับ 9นี่บ่มานำกัน
มันบ่มานำกัน แต่ถ้า5มา7สิบ่มา
ครับผม
แต่ว่า7 9มันก็บ่ได้
ครับ
ถ้าตามหลักมันก็สิได้ตัวนี้
ครับผม
<coughs> แต่ว่าสิซื้อ759นี่ก็บ่ได้เด้ สิซื้อ759 ก็บ่ได้
คือบ่ได้ครับครูบาครับผม
มันบ่มานำกันเลยเด้ มันถ้าสิเอา3ตัวก็คือมี7 3 9
ครับ739
บัดนี้ก็สิเป็น5
ครับ
3 9
ครับผม
อีกตัวหนึ่ง ที่กลับได้ก็คือมี3 5 9
ครับ
แค่นี้
เป็นได้แค่นี้ ครับผม
เลข3ตัว
อืม ครับ เลขติดบนมี9857แต่เก้ากับแปดนี่บ่มานำกันเนาะครับครูบา
บ่มานำกัน
ครับผม ครับ
แต่ว่า5กับ7นี่คัน5มากับ7บ่มา
สิบนี่เป็นสิบบนบ่ครับผม5358นี่ครับผม
มันอันนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะ
คือว่าเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างหลักสิบ
แม่น
ครับผม
แต่ว่าเอาหลัก10มาจับใส่กับหลักหน่วยแค่นั้น
หน่วยนี่ครูบาให้เก้าเก้าตัวเดียว
เข้าตัวเดียวเพราะมันบ่มีตัวอื่นใส่เด้
ครับผม โอ้จับคู่หาเก้าโอ้หาเก้านี่กะ
ซื้อยากอยู่
ครับเพื่อจะหายากอยู่ครับหาเก้า กลับน้ำบ่ครับผมของครูบานี่กลับบ่ครับ
บ่กลับ
ตรงๆเลยนะครับผม
ถ้าสิกลับคือตัวนี้มีตัวนี้ตัวเดียวกลับ
ครับ
นี่ มี48กับ41ล่าง
48 48 41อ๋อชุดนี้เป็นล่างบ่ครับผม
แม่น
อื
เป็นล่าง
ม
ผมเขียนเอาอยู่พุ่น
อ่าครับ
41 48
ครูบาเขียนเส้นนี้ผมได้มาครับล่างหรือจังไหนตัวใหญ่ๆครับเพื่อเพิ่น
บน
ครับ
5 9 3 9ล่าง 4 1 4 8
ครับผม
เน้นให้ตัวใดเจ้าค่ะ
ว่าเน้นสิให้ตัวนี้กับตัวนี้
ครับผม
โอ้ค่ะ
โอ้บน
59กับ39เนาะค่ะเนาะ
ครับบนล่างนี่คือให้เน้นๆตัวเดียวเลยนะครับผมโอ้ครับถ้าสามตัวนี้ สามตัวนี้ 359 739 539คู่บา เด่นตัวใดครับผม มีวงให้บ่ครับมีเน้นให้บ่ครับเพื่อผู้เพิ่นทุนหน่อย
มัน
เพื่อเพิ่น
ถ้าสามตัวมันจะได้สองคู่นี่แหละ
ครับผม
เน้น
คือเด่นนี่739กับ539เลยนะครับผมแต่ว่าเป็นหา
แม่น เอา เด่นคู่ เด่น
เด่น
7 3 9
ครับ
5 3 9
ครับผม
นี่ละ
อืม
เบิกเอา
ครับ
ค่ะ
เนี่ยพิจารณาเอาผู้ใดมักก็เอา
ครับผม
ค่ะ
บ่มักแล้วก็ผ่าน
ค่ะ <laughs>
ครับ อื
<laughs> เพราะว่ามัน
ม
มักบ่คือกันดอกเลขนะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้มันก็ตามสูตรคำนวณ
ครับ
แต่ว่ามันนั่นที่เฮ็ดมานี่มันว่ามันจะเข้ามาบนตลอดนี่สูตรที่ครูบาเฮ็ดไล่ลงมาไล่ลงมาหลายงวดเติบเลยนี่
ค่ะ
ครับ
มันสิติดบน ติดบนติดบนตลอดนี่ งวดนี้มันสิได้890นี่
ครับคือเลขติดบนมันมาครับผม
ค่ะ
แม่น890นี่มันเอาเลือกเอาตัวหนึง
ครับผม
ค่ะ
มาตัวนี้มันก็สิติดบนมาตลอดนี่สูตรนี้ก็ได้นี่
ครับ
ค่ะ
นี่เข้ามาบนมาบนมาบนตลอดนี่ มันได้5 5 6 7
ครับ
ตัด6ออกเหลือ7ตัวนี้ตัด0ออกเหลือ8 กับ9
เหลือ แปดกับเก้าแต่ว่าบ่มานำกันเนาะครับผม
บ่มานำกัน
อ
5กับ 7 ก็บ่มานำกันแม่นบ่ค่ะ
ืม
บ่มา
ครับ อืมอืม
ค่ะ
มันบ่มานำกันแม้แต่สิใช้หลักร้อยก็ใช้บ่ได้
ครับ
ค่ะ
สิเอา7 7 5 9นี่ บ่ได้
ครับผม
ก็เลยได้มาแค่นี้แหละนี่กับตัวนี้3คู่
ครับ
แต่ว่า
359กับ539มันกับตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะครับผม
มันตัวเดียวกันแต่ว่าให้
ครับผม ครับ
เน้นตัวนี้
ครับ
ค่ะ
เน้น39หลายกว่า59หั่นนะ
ครับ
ค่ะ สิซื้อได้บ่น้อค่ะเนาะ แต่เลขอั้น
นี่ก็เลขอ่าน
แต่ว่าเลขงามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เอาเน้นให้เน้นตัวนี้แหละนี่
ค่ะ
41
41 เลยแม่นบ่ค่ะ
แต่ว่าต้องกลับพร้อมเด้อเลขล่างนี่
ค่ะ กลับพร้อมเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ กลับตัวด้วย ค่ะ สรุปเนาะค่ะ แนวทางของครูบาบ้านโนนในวันที่ 30 ธันวาคม 64 เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็น 10 เนาะค่ะหลัก 10 ก็มี 3 5 8 เนาะค่ะหลักหน่วยก็คือ 9 เนาะค่ะเนาะค่ะหลักก็เลขติดเนาะค่ะเลขติดบนเนาะค่ะก็มี 9 8 5 7 เนาะค่ะ8 กับ 9 มาบ่มานำกันเนาะค่ะปูว่า5 กับ 7ก็บ่มานำกันค่ะ ปูเพิ่นก็เลยจับคู่ให้เนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้ก็มี59 39เนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็เลขสามตัวเนาะค่ะเนาะสามตัวก็มี359เนาะค่ะ739เนาะค่ะแล้วก็539เนาะค่ะ แล้วก็สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ ก็มี48กับ41เนาะค่ะปูบอกว่าให้กลับตัวด้วยเนาะค่ะเนาะตัวเน้นก็คือมี41เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คงสิมีแค่นี้เนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบก็ตามเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดที่บ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดได้เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ แม่หมูก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามรับชมคลิปแม่หมูแล้วแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำร่ำรวยๆเด้อค่ะอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันที่ 30 ธันวาคม 64เนาะค่ะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ